โอเคครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยผม KAPO Channel ซึ่งวันนี้เราจะมาทำคอนเทนต์ปืนเดียวทั้งเกมอีกเช่นเคยนะครับมาดูกันว่าคลิปนี้จะเป็นทางด้านของปืนอะไร และผมจะรอดไปได้ที่หนึ่งไหม และจะได้กี่คิวก็ต้องไปรอลุ้นในคลิปนะครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจมา น้องผมเชิญมาแล้ว เดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับ let's go โอเคตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่
Battle Royale.
เรียบร้อยแล้วนะครับ
Battle in style.
เป็นทางด้านของแดนชำระบาปนะครับ ตอนนี้นะครับ เมืองที่ผมจะเลือกลงก็จะเป็นทางด้านของ ตรงไหนดี เดี๋ยวแยกโดดเลย เดี๋ยวผมจะลงเป็นทางด้านของทุ่งหญ้าฝั่งธนนะครับ เออ มาเลยดีกว่า มาเลยดีกว่า เราจะลงเป็นบ้านฟาร์มบ้านหลังนี้เลย ได้ปืนอะไรก็เดี๋ยวหยิบมาเล่นก่อนเลย เดี๋ยวเราลองวิ่งไปหาทางด้านของบ้านฝั่งนู้นกันบ้าง ไป let's go พาราฟอร์เคยเล่นไปแล้ว ทอมสันเฮ้ยทอมสันยังไม่เคย โอเค ปืนที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็จะเป็นทางด้านของทอมสันครับ ซึ่งไม่รู้นะว่าเราจะไหวหรือเปล่า เออ มา เราเจอบอทลงมาพอดี ไม่รู้ว่าใช่บอทไหม ผมว่าดูทรงแล้วน่าจะใช่ เดี๋ยวผมจะขอฟาร์มของก่อน แล้วค่อยไปไล่บอทตัวนี้ ผมได้ยินเสียงเท้า ดาวหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้มาทางด้านของหนึ่งคิวแล้ว ไป ไปกันต่อ
Need equipment.
เจอบอทอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัวนะครับ ไม่รู้ว่าใช่บอทไหมวิ่งเออเออเออเจอสองตัว
Need equipment.
เจอสองตัว ยังไงผมก็ไหวอะ แค่บอทกะโหลกกะลา ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
Double kill.
Need equipment.
ดาวสอง ดาวสอง ลาดคิว
Quadra kill.
มา เราได้คิวด้วยวัยรุ่น ตอนนี้เราก็มุ่งหน้ามาที่บาซิเลียและเหมือนจะเจอบอท เจอหัวดาวไปหนึ่งตัว เจออีกตัวหนึ่ง ดาวสอง มาเดคนละตี้กันด้วย
Dominating.
โอเค ตอนนี้เราก็ได้มาหกอีลิมแล้วนะครับ ก็ชิวๆครับน้องๆ ชิวๆ โอเค ตอนนี้เราก็เจอบอทแล้ว เราสโมกก่อนนะ หัวแตกไป ชิวๆ
Rampage.
ชิวๆ เจอบอทอีกแล้ว มามา สองตัวมาเลยวะ เฮ้ย เจอเป็นนะเนี่ย เฮ้ย เป็นตัวเป็นงาน เอ้าหาย หมดตี้หมดตี้ มา ตอนนี้ก็ได้มาเก้าคิวแล้ว เหมือนเมื่อกี้จะไม่ใช่บอทด้วย น่าจะตัวเป็นตัวปัก เนี่ยตัววูดเพคเกอร์เนี่ย ไม่น่าใช่บอท ตัวนี้ไม่น่าใช่บอท ตัวนี้เนี่ยตัวเป็นตัวปัก ไปกันต่อ พันยากัน อะไรวะ มากันไม่หยุดไม่หย่อนเลย มา ล่วง เจอแล้วเจอตัวละ ไหนอะเฮีย เจอแล้วเฮีย มา ล่วง ทอมสันราชาน้องๆ ตอนนี้ก็เหลือคนตั้งเยอะ เจออีกแล้ว บราซิเลียนี่มันเมืองคนเยอะจริง มาดาว ไปกันต่อเว้ย คนแม่งเยอะน่ะ มาไม่พัก ไม่ให้รักได้ไง อุ้ยตรงนี้เดี๋ยวเหมือนจะเจอตัวเตเป็นตัวเป็น ร่วง เกือบตาย บอทแม่งยิงแรงจัด เดี๋ยวผมเจอตัวอยู่ตรงนั้นนะ ผมจะโหนลิงไปเลย ยิงมันเลย คนเยอะจริง คนเยอะจริง วนยิงอย่างเงี้ยเรื่อยๆอะ แล้วหนึ่งแล้วหนึ่ง เอาดิ ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง ล่วงอีกหนึ่ง มาดิ มาดิ ล่วงอีกหนึ่งเว้ย ชิวๆเว้ย มันยิงผมว่ะ มันยิงผมว่ะ มันเอาว่ะ มันเป็นว่ะ ล่วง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  มีอีกไหมมีอีกไหม อยากเจอว่ะ พวกตึงๆอ่ะ โคตรจะชิวครับสำหรับทอมสันทั้งเกมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ